พิงเหล่านี้ถ้าผมไม่ชี้แจงมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดเสียหาย เนื่องจากว่าคลิปเหล่านี้เนี่ยมีคนเข้าชมเป็นล้านๆเลยฮะประมาณ3 ล้าน ดังนั้นผมคิดว่าผมต้อง มาไลฟ์เพื่อใช้สิทธิ์ที่นายทักษิณได้พาดพิงผม สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมมีประเด็นที่น่าสนใจ ที่จะมาเล่าให้กับพี่น้องได้รับทราบฮะ พี่น้องใช่ไหมครับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มันเป็นสัปดาห์ที่แปลกมาก เนื่องจากว่ามีกลุ่มทัวร์มีกลุ่มบุคคลที่จ้องกระทำหรือทำให้ผมเสียชื่อเสียงและพุ่งเป้ามาที่ตัวผม3เหตุการณ์นะ ตั้งแต่เหตุการณ์แรกก็คือการที่ผมไปโพสต์เรื่องราคาน้ำมันที่ออสเตรเลีย ว่ามีราคาน้ำมันที่แพงที่สูง แค่นี้ทัวร์ก็ลงเป็นประมาณ 6-7 ล้าน เยอะนะประมาณเกือบ7 ล้านรายที่เข้ามา แล้วก็ประเด็นถัดมาก็จะมีการปล่อย fake news คือทำเป็นเลียนแบบสถาบันทิศทางไทย และปล่อย fake news โจมตีผมว่าผมบอกว่าราคาน้ำมัน100 บาทไม่แพงก็คือ มีการเอาไปแชร์ที่ทำให้ผมเสียหายซึ่งอันเรื่องนี้ผมได้ดำเนินการตั้งทนายไปฟ้องที่ปอท.ดำเนินการเรียบร้อยแล้วครับ แต่มีเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งครับพี่น้อง ผมคิดไม่ถึงว่าคุณทักษิณ ซึ่งชอบไลฟ์ผ่านคลับเฮาส์ ได้พาดพิงถึงผม ตอนที่ผมกลับมาจากเมืองไทยมีเพื่อนๆเล่าให้ฟังแต่เนื่องจากว่าผมไม่ได้ไปนั่งเฝ้าดูรายการของเขาก็เลยไม่ได้สนใจ จนกระทั่งเมื่อวานก็มีเพื่อนบอกว่าคลิปเหล่านี้มีการถูกตัดต่อ และมีการพาดพิงมาที่ตัวผมฮะ และการพาดพิงเหล่านี้ถ้าผมไม่ชี้แจงมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดเสียหายเนื่องจากว่าคลิปเหล่านี้เนี่ยมีคนเข้าชมเป็นล้านๆเลยฮะประมาณ3 ล้าน ดังนั้นผมคิดว่าผมต้อง มาไลฟ์เพื่อใช้สิทธิ์ที่นายทักษิณได้พาดพิงผมครับพี่น้อง ก่อนที่จะให้พี่น้องได้เข้าใจประเด็นเหล่านี้ พี่น้องต้องดูนิดหนึ่งว่า นายทักษิณได้พาดพิงผมอะไรบ้างครับผมจะขออนุญาตเปิดคลิปให้พี่น้องได้ฟังดูนะครับ
และอีกอันหนึ่งเนี่ยที่กกต.ไปจดทะเบียนเนี่ยไม่สำรวจเลยว่าชื่อเลยอะไรเลยเอาท่านมาพระเจ้าอยู่มาอ้างเนี่ยก็มีไอ้หมออะไรคนหนึ่งนะ ไปทำพรรค แล้วไปตั้งชื่อเหมือนกับให้รู้ว่าถ้าใครรักในหลวงต้องเลือกเขา ซึ่งอันนี้ เป็นผมถือว่าเป็นการบังอาจมาก นะครับซึ่งอันนี้พระเจ้าอยู่หัวท่านอยู่สูงกรุณาอย่า เอาท่านมายุ่งกับการเมือง กกต.ก็ต้องระวังแต่ต้นเบื้องต้นมีใครที่พฤติกรรมหมิ่นเหม่แบบนี้ต้องไม่รับจดทะเบียน พอจดทะเบียนแล้วมันดูไม่ดี เพราะจริงๆแล้วการเมืองเขาไม่ได้เลือกเขาไม่ถือว่าพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับการเมือง เขาถือว่า มึง หัวหน้าพรรคเฮงซวยแค่ไหนดีแค่ไหนตรงนั้น อันนี้คือผมเลยบอกว่าขอร้องเถอะฝ่ายการเมืองคุณในฐานะที่ผมก็เป็นอดีตนายกอดีตหัวหน้าพรรคใหญ่ๆแล้วครม.ในวันนี้ครึ่งค่อนไม่เคยอยู่ผมมาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นก็ขอ อย่า บังอาจเอาเรื่องในวังมายุ่งกับการเมืองเลย
นี่ครับพี่น้องครับนี่คือประเด็นที่ นายทักษิณได้พูดผ่านคลับเฮาส์แล้วก็มีคนมาตัดต่อคลิปและมีการแชร์กันเยอะ แล้วปรากฏว่าผมได้เห็น ผมถึงมีความรู้สึกว่าผมต้องทำความเข้าใจและชี้แจงสักหน่อยหนึ่ง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอยู่ๆนายทักษิณมาโยงถึงพรรคไทยภักดีของผมได้อย่างไร คุณทักษิณคุณไม่รู้เลยครับว่าพรรคไทยภักดีเรามีอุดมการณ์ในการปกป้อง สถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ดังนั้นการปกป้องสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ถือว่าเป็นหน้าที่ของประชาชนชาวไทยหรือของพลเมืองทุกคน แต่การที่คุณทักษิณเอาไปโยงถึงพระเจ้าอยู่หัวหรือองค์พระมหากษัตริย์คุณไปโยงเอง คุณคิดเองฮะ รู้นะว่าคุณคิดอะไรอยู่ รู้นะว่าในใจคุณเนี่ยมีข้อกังขาอะไรบ้าง ผมไม่จำเป็นต้องมานั่งเล่ารายละเอียดให้คุณทักษิณฟังนะเพราะสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าหัวใจเนี่ยอยู่ใต้หนังเนื้อ เพราะทุกอย่างมันอยู่ในใจของคุณฮะว่าคุณมีปมอะไรอยู่ ซึ่งคุณจะต้องแก้ไขและจัดการเอง แต่อย่าเอาพวกเราพรรคไทยภักดีเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่พวกคุณกระทำผมยังยืนยันนะครับว่านี่คือหน้าที่ของพลเมืองประชาชนชาวไทย และเป็นอุดมการณ์ของพรรคไทยภักดี ในการปกป้องสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ และอยากจะบอกคุณทักษิณอีกนิดหนึ่งนะครับว่าเราไม่ได้เพียงแค่นั้นฮะเรายังมีนโยบายในการปราบโกงฮะ ผมย้ำนะครับอันนี้คือหน้าที่ ของพรรคไทยภักดีและผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยก็ต้องการให้เราปราบโกง และผมเคยปราบแล้วนี่คุณทักษิณก็น่าจะรู้ โครงการรับจำนำข้าวที่สร้างความเสียหาย คุณยิ่งลักษณ์ ถูกศาลตัดสินจำคุก5 ปีต้องหนีไปต่างประเทศ คุณบุญทรงคุณภูมิเสียเปียง อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศรองอธิบดีและเครือข่ายพ่อค้าที่เกี่ยวข้องก็ติดคุกกันเยอะแยะ ผม จึงมีหน้าที่ในการปราบทุจริตภายใต้อุดมการณ์ของพรรคไทยภักดี ดังนั้นคุณอย่าเที่ยวเอาไปโยง คุณคิดเอง คุณมีปมคุณมีปัญหาอยู่ในใจตัวคุณเอง คุณอย่าเอาผมเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณ และสิ่งที่สำคัญที่ฟัง คุณทักษิณได้พูดถึงผมด้วยข้อความว่าไอ้หมอเนี่ยมันฟังดูแล้ว รู้สึกมัน ดูคุณทักษิณที่เครียดนะฮะ หรืออาจจะพูดถึง คำว่าไอ้ใช่ไหมฮะ คำว่ามึงฮะหัวหน้าพรรคเฮงซวยฮะ อย่าลืมนะครับว่าผมหมอวรงค์ฮะผมหัวหน้าพรรคไทยภักดี ผมได้ทำหน้าที่ของ ในการพิทักษ์รักษาประโยชน์ของพี่น้องประชาชนฮะ ผมไม่ใช่ไอ้ผมไม่ใช่มึงไม่ใช่คนที่เรียกว่า หมา ที่มีการเลี้ยงอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าฮะ แต่ผมหมอวรงค์ฮะไม่ใช่คนประเภทนั้นฮะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะต้องฝากไปคือ คุณทักษิณต้องรู้ตัวว่าคุณทักษิณคือนักโทษ หนีคดีนะฮะ คุณทักษิณคือนักโทษหนีคดีที่ศาลฎีกานักการเมืองมีคำพิพากษาตัดสินถึงที่สุดแล้วนะในหลายๆคดี และยังมีอีกหลายคดีที่รออยู่นะฮะ พี่น้องนึกภาพออกไหมครับว่า ในสังคมทุกสังคมแม้แต่สังคมไทย นักโทษที่ศาลตัดสินแล้วเนี่ยและปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลก็ต้องถูกจำคุก เมื่อถูกจำคุกเขาต้องถูกจำกัดสิทธิและเสรีภาพบางอย่างเช่น สิทธิในการเอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปในเรือนจำ รวมทั้งสิทธิในการที่จะมาไลฟ์ สื่อสารให้กับประชาชน เพราะธรรมชาติของนักโทษทุกคนเนี่ย ไม่มีใครยอมรับว่าตัวเองผิดชอบพูดขาวเป็นดำชอบพูดดำเป็นขาวชอบพูดผิดเป็นถูกและชอบพูดถูกให้เป็นผิด ดังนั้นการที่คุณทักษิณหรือนายทักษิณคนนี้เนี่ย เป็นนักโทษที่หนีคดีที่ศาลฎีกานักการเมืองตัดสินแล้ว ที่สุดแล้ว ไม่เพียงแต่ยอม เข้าไปถูกดำเนินคดีในคุกยังหนีไปต่างประเทศ คุณต้องถูกจำกัดสิทธิ์นะคุณต้องถูกจำกัดเสรีภาพ ซึ่งผมถือว่าจุดนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องร้องเรียนไปยังทางรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะฮะ ร้องเรียนไปยังรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์ว่านายทักษิณคนนี้เนี่ยเป็นนักโทษหนีคดี ที่ต้องถูกจำกัดสิทธิ์ ในการที่จะมาไลฟ์พูดขาวเป็นดำพูดดำเป็นขาวโกหกหลอกลวงพี่น้องประชาชน ถ้านายทักษิณได้ถูกดำเนินคดีแล้วทุกอย่างจบแล้วเนี่ยสิทธิเสรีภาพของคุณจะกลับมาเหมือนเดิม แต่การที่คุณ ไม่ยอมติดคุกและคุณยังหนีคุณยังถือว่าคุณคือนักโทษ ความเป็นนักโทษต้องถูกจำกัดสิทธิ์ ที่ไม่ให้มานั่งไลฟ์นั่งด่าคนนู้นด่าคนนี้โยงเรื่องนั้นเรื่องนี้พูดขาวให้เป็นดำพูดดำให้เป็นขาว ผมจึงเรียกร้องไปยังรัฐบาลนะว่าต้องจำกัดสิทธิ์เขา ไม่งั้นไม่ได้นะประเทศชาติเสียหาย ทุกอาทิตย์แต่ละอาทิตย์ออกมาเนี่ยก็ออกมา ก็นักโทษอ่ะ มีนักโทษคนไหนแล้วที่ยอมรับว่าตัวเองทำผิด แล้วพูดขาวเป็นดำพูดดำเป็นขาวสร้างความเสียหายให้กับประเทศ ดังนั้นผมอยากจะกราบเรียนไปยังผู้เกี่ยวข้องนะฮะว่า ก็ในเมื่อนักโทษที่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของศาลที่ยอมเข้า จำคุกอยู่ในเรือนจำก็ถูกจำกัดสิทธิ์ ดังนั้นนักโทษที่หนีเนี่ยต้องถูกจำกัดสิทธิ์เขาต้องไม่มีสิทธิ์ที่จะมาไลฟ์ ปั่นป่วนในสังคมไทย ผมยืนยันถ้าผมมีอำนาจหน้าที่ ผมต้องไม่ยอม ให้นักโทษ ที่ไม่ได้ ดำเนินการรับโทษที่ถูกต้องครบถ้วนแล้วเนี่ย มานั่งไลฟ์เพื่อมีสิทธิเสรีภาพเหมือนคนทั่วไป เพราะผมถึงต้องย้ำเพราะคนเหล่านี้ พูดผิดเป็นถูกพูดดำเป็นขาวพูดขาวเป็นดำจึงขอเรียกร้องไปยังรัฐบาล ต้องจำกัดสิทธิ์นักโทษฮะ ไม่งั้นประเทศชาติปั่นป่วนเพราะคนพวกนี้ พยายามพูดบิดเบือนข้อเท็จจริงมาตลอด ก็เลยขออนุญาตใช้เวลานี้นะฮะ มาทำความเข้าใจในสิ่งที่นายทักษิณหรือคุณทักษิณเนี่ยมาพยายามพาดพิงมาที่ผมหมอวรงค์หัวหน้าพรรคไทยภักดี ผมยังยืนยันนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมก็จะยืนในจุดยืนของพวกเราพรรคไทยภักดีฮะนั่นคือปกป้องสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เราจะทำหน้าที่ในการปราบโกงหรือปราบปรามการทุจริต รวมทั้งเราจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยเพื่อเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา แต่สิ่งที่ผมน่าแปลกใจนะครับพี่น้องแปลกใจไหมว่ารู้สึกช่วงนี้คุณทักษิณดูเครียดนะ คุณทักษิณดูเหมือนกับหวาดระแวงผมเป็นพิเศษนะ ถึงไม่แปลกใจแหละทัวร์ก็ลงเยอะ fake news ก็มาเยอะมิหนำซ้ำไลฟ์พาดพิงผมสิ ไม่ต้องไปกลัวผมแล้วครับ ยังไงผมคิดดีทำดีต่อประเทศยกเว้นถ้าคุณคิดไม่ดีทำไม่ดี ผมถือว่าผมเป็นนักการเมืองที่รู้เท่าทันคุณแล้วกัน และรู้ว่าจะจัดการคุณทักษิณอย่างไรฮะ วันนี้ขออนุญาตพูดคุยกับพี่น้องเพียงแค่นี้นะครับแล้วเราเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ